ก็มาถึงในส่วนของตัวละครอย่าง Lazengann นะครับตัวละคร Lazengann เนี่ยวาง เก้าร้อย นะครับผมนะ เป็น buff กิจนะครับผม damage อยู่ที่ สิบแปด ล้านนะครับผมนะ ระยะ สี่สิบเจ็ด นะครับผม ความเร็วอยู่ที่ความเร็วอยู่ที่ ห้าสิบ ห้าจุดสี่สาม วินะครับผมนะ แล้วก็อัตรา critical สี่สิบห้า นะครับ damage cri สองร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับโอเคไหมเวลาวางพื้นเนี่ยจะมี skill กดชื่อว่า Gunman มานะครับผมนะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มอ่าน passive กันเลยครับว่าตัวละครนี้ทำอะไรได้นะโอเคไหมอ่ะในส่วน passive แรกเนี่ยจะมีชื่อว่า Gunman Creator นะครับผมนะก็คือทุกๆห้าวิใช่ไหมครับไอหลอดบนหัว Gunman เนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาหนึ่งนะครับผมนะหนึ่งหน่วยโอเคไหมก็จะเพิ่มเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนครบ ร้อย เลยครับประมาณนี้เลยนะ ก็ไอหนึ่งส่วนเนี่ยที่มันเพิ่มมาใช่ไหมมันจะเอาไปใช้กด skill ability ของ Gunman Creation นะครับประมาณนี้เลยนะ อันต่อไปเนี่ยจะเป็นในส่วนของ skill ที่มีชื่อว่า Strong Will นะครับผมนะ Strongest Will เนี่ยก็คือ attack in two direction simultaneously เอ่อ simultaneously within range and the closest enemy to base นะครับ ก็คือตัวละครตัวนี้ใช่ไหมจะตี สอง จุดพร้อมกันเลยนะครับ ก็คืออ่ะจะตีตัวละครหนักในวงตรงนี้ แล้วก็ตีคอนจากตัวละครที่อยู่ใกล้บ้านที่สุดนะครับผมนะเข้าใจใช่ไหมอ่ะเสร็จแล้วถ้าสมมติอ่ะตัวละครตัวเนี้ยตีตัวละครซ้ำนะครับ หรือว่าตัวละครเดิมใช่ไหมสมมติอ่ามีมอนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ หรือว่ามอนอ่ะอยู่แถวๆนี้ใช่ไหมแล้วมอนตัวนั้นอ่ะโดนตัวละครอย่างไอ Lazengann เนี่ยครับตีใส่พร้อมมาเลยนะครับโอเคไหมตัวละครนั้นอ่ะจะโดน damage ห้าจุดห้า เท่าแล้วก็โดน stun นะครับผมโอเคไหมประมาณนี้เลยนะผมนะเนี่ย if both hits connect on the same enemy deal five five x damage and stun all enemy hits นะครับผมนะก็คือจะทำการ stun เจาะมอนทุกตัวที่โดนตีนะครับผมนะแล้วก็จะทำ damage ห้าจุดห้า เท่าโอเคไหมอ่าเดี๋ยวเรามาอัพกันเลยนะครับผมอัพเต้นเนี่ย damage ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ ล้านนะครับผมนะ แล้วก็อะไรพวกนี้คือตามประมาณนี้เลยนะครับ ระยะประมาณ ร้อย ความเร็วโจมตีความเร็วโจมตีที่ สองจุดสี่หนึ่ง นะครับผมนะ skill กดเนี่ยทำอะไรได้นะครับ อันนี้คือของชูโรมของตัวละคร Lazengann เลยนะผมโอเคไหม skill กดชื่อว่า Gunman Creation นะครับ ก็คือตัวละครตัวนี้ใช่ไหมจะใช้ส่วนของไอ้กัน Gunman พาตรงนี้ครับ สิบห้า หน่วยนะ เสร็จแล้วนะครับ พอเรากดใช้ใช่ไหมเราสามารถกดเลือกตัวละครตัวหนึ่งอะแล้ว buff damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ damage ตัวละครนั้นได้เลยโอเคไหมครับ แต่ถ้าตัวนั้นอะเป็นตัวละครจากทีมไดกูเลนนะครับหรือว่าตัวละครจากเรื่องไอ้กูเลนลากันนะครับผมนะจะ buff damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แทนโอเคไหมถ้าถามว่าทำไมถึงเล่นกับ Simon โหดนะครับผมเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะอ่ะผมวาง Simon ลงพื้นนะครับผมนะแล้วเดี๋ยวผมอัพให้ดูนะปุ๊บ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 อ่ะอันนี้คือผมไปปลด quest มาแล้วนะครับผมนะปุ๊บอ่ะเดี๋ยวกด skill เลยนะผมนะเดี๋ยวผมขอปิดเอฟเฟกต์ก่อนนะผมปุ๊บ โอเค แล้วก็ปิด Damage Indicator ก่อน อ่ะ พอกด skill มานะครับ จะได้ในส่วนของตัวละครอย่าง Super Tengen Toppa นะครับเห็นไหมแล้วก็ damage จะได้เพิ่มมาเยอะเลย อืม เดี๋ยวรอแอนิเมชันให้โหลดแป๊บนึงนะครับผม สำหรับแอนิเมชันตัวละครตัวเนี้ยนี่เห็นไหม damage จะได้ หนึ่งจุดหนึ่งแปด นะครับพออัพอีกขั้นหนึ่งปุ๊บ จะโดดไป หนึ่งร้อย billion นะครับผมโอเคไหมเสร็จแล้วอ่ะตัวละครตัวนี้ใช่ไหมจะ buff ในส่วนของตัวละครไอ Lazengann เนี่ยครับผม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ damage ใช่ไหมตัวละคร Lazengann เนี่ยจะเพิ่ม damage มาที่ประมาณ สามสิบสี่จุดห้า บี นะผมนะ แล้วพอระวังนารูโตะใช่ไหมครับนารูโตะเนี่ย damage จะเพิ่มมา สามสิบสี่ เหมือนกันนะครับผมนะ เสร็จแล้วว่าตัวละครอย่าง Lazengann เนี่ยครับสามารถ buff เพิ่มนารูโตะให้อีกได้นะครับผมแบบนี้เลยปุ๊บ จาก สามสิบ ล้านโดดมา สี่สิบห้า ล้านนะครับผมโอเคไหมประมาณนี้เลยนะครับ และเดี๋ยวรอ cooldown อยู่นะครับ และอีกอย่างนึงสำคัญนะครับ เราสามารถใช้กับเกมมี่ได้เหมือนกันนะครับโอเคไหมก็คือเกมมี่หกตัวเนี่ยเรากดในส่วนของ skill กดใส่พวกนี้ได้ใช่ไหมเกมมี่แต่ละตัวจะตีเป็น billion เลยครับเป็น สิบ สิบ billion เลยนะโอเคไหมเดี๋ยวเราอัพในส่วนของตัวตัวนี้เพิ่มเลยครับปุ๊บเนี่ยเห็นไหม damage ได้เพิ่มตัวนี้ก็จะได้เพิ่มตามนะครับเห็นไหมยกเว้นตัวละครเกมมี่นะเกมมี่เนี่ยจะไม่ได้เพิ่มนะครับแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยสามารถ buff ได้นะ เดี๋ยวเราจะมาลองกดให้ดูเลยครับ และเดี๋ยวเราสาเราสามารถกดอันเนี้ยใส่ตัวละครนี้ได้เลยนะครับโอเคไหมเดี๋ยวเราจะลองกดให้ดูนะปุ๊บ อ่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บี เห็นไหมขึ้นเป็น สองร้อย บี แล้วครับผมนะ แล้วก็จะบวกให้ damage ให้ตัวละคร Lazengann เป็น หกสิบหก บี นะครับ แล้วก็บวก damage ให้นารูโตะเป็น เจ็ดสิบเจ็ด บี นะครับ เห็นไหม damage นี่คือเริ่มเพิ่มมาเยอะแล้วนะผมนะ เดี๋ยวเรามากดให้ตัวละครอย่างไอตัวนี้ก่อนกันต่อเลยครับว่า damage ของตัวละครเกมมี่เนี่ยตัวหนึ่งจะเพิ่มมาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผมนะ รอ cooldown สัก สามสิบ วินะผมโอเคไหม อ่ะพอ cooldown หมดปั๊บเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูนะครับว่าตัวละครเกมมี่ตัวหนึ่งอ่ะที่ตีแค่ สาม ล้านนะครับ จะโดดไปเท่าไหร่นะครับผมโอเคไหมปุ๊บ เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยนะครับ อันนี้คือ damage เจ็ดสิบ บี เลยนะครับ แบบไม่ได้อัพเลยนะโอเคไหมโอเค ดูเกมมี่นะครับผมปุ๊บ นี่นะครับ damage เกมมี่อยู่ที่ สิบแปด billion นะครับโอเคไหม สิบแปด บี นะครับ โดยที่ตัวละครเนี่ยอัพแค่ หก ล้านนะครับโอเคไหมไม่จำเป็นต้องอัพเต็มก็แรงเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะตัวละครตัวเนี้ยสามารถเล่นกับเกมมี่ได้ดีมากเลยครับ หุ้นเกมมี่จะขึ้นหนักมากเลยโอเคไหมเพราะว่าตัวละครเกมมี่เนี่ยเราสามารถวางได้ หก ตัวครับผมนะ แล้วเวลาเกมมี่มันตีครบ damage ใช่ไหมมันจะทวีคูณจาก หก เป็น สิบสอง ตัวนะครับทำให้ตัวละครไอ้ Lazengann เนี่ยใช่ไหมสามารถ buff ได้ สิบสอง ตัวเลยนะครับ ก็คือ ร้อยยี่สิบ billion เลยครับเป็นอะไรที่เยอะมากเลยนะ แล้วก็เราสามารถเล่นกับเลกูลัสได้นะครับผมนะ เอาเลกูลัสมาทำให้ cooldown เหลือหนึ่งวิประมาณนี้เลยนะครับสำหรับในส่วนของตัวละครอย่าง Lazengann เนี่ย ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าผมนะ ขอให้โชคดีกับการหาตัวละคร Simon นะครับผมนะโอเคไหมนี่ damage หนึ่งร้อย บี นะครับ กดอันนี้ไปใช่ไหมขึ้นมาประมาณ สามสิบ บี ยี่สิบ สามสิบ บี แน่นอนนะครับผมโอเคไหมเดี๋ยวเราจะลองอีกรอบนึงนะครับ ก่อนจะจากกันไปนะผมนะ เดี๋ยวพอขึ้น สิบห้าปั๊บเดี๋ยวผมลองกดให้ดูนะครับว่า damage เท่าไหร่นะปุ๊บ ให้กิมมี่ตัวนี้นะ นี่นะครับ damage ยี่สิบเจ็ด billion นะครับผมนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้เลยนะครับผมนะไว้เจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบาย